สวัสดีครับผมโต้งรถสวยสาย1นะครับวันนี้ผมก็ได้รถสวยมาอีกหนึ่งคันนะครับเป็น โตโยต้า วีออส นะครับคันนี้เป็นปี 2017 นะครับเป็นโฉมตัวสุดท้ายก่อนที่จะเลิกผลิตนะครับนี่นะครับผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ เล่มพร้อมนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับนี่ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับรถปี 2017 แท้นะครับรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับคันนี้ผมก็กำลังล้างขัดชงนะครับตอนนี้ผมถอดเบาะออกมาให้หมดแล้วนะครับนี่เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับคันนี้นี่นะครับรถมือเดียวจากป้ายแดงครับคันนี้ เนาะเผื่อใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับอยากได้รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคันนี้ผมล้างถอดเบาะซักเบาะนะครับซักพรมให้ใหม่หมดเลย นะครับตอนนี้เนาะ เครื่องแห้งๆนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับทักเข้ามาดูเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเป็นตัว E ไฟฟ้านะครับคันนี้เนาะ เป็นโฉมก่อนที่จะ ยกเลิกการผลิตนะครับนี่โลโก้ตรงนี้จะเป็นแถบสีฟ้านะครับ ทะเบียน563โอ้ต้องบอกว่าทะเบียนสวยมากนะครับใครที่ชอบเลขศาสตร์นะ ครับนี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับเครื่องแห้งๆนะครับไม่มีไม่เยิ้มนะฮะอันนี้คือเดี๋ยวผมให้ดูแบบ ให้ดูสภาพแบบนี่แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะรถสวยๆนะครับรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับนี่น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่ครบนะครับนี่รอยเจาะโรงงานรอยอาร์คเมนอาร์คโรงงานอะไรทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย นะครับ รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับเครื่องแห้งๆนะครับแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับช่วงล่างดีนะครับคันนี้ผมทดลองขับแล้ว นะครับเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับใครสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามกับผมได้นะครับที่โต้งรถสวยสาย1นะครับก็คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า <coughs> ไม่อยากพลาดเวลาที่ผมมาอัปเดตคลิปใหม่ๆเนี่ยก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมมีรถใหม่รถอะไรเข้าใหม่เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ